สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ทุกคนที่อยู่ในช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มสินค้าในตะกร้าของเรานะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการสอนวิธีการเพิ่มตะกร้าใน TikTok ของเรานะครับ เพื่อที่จะนำมาโปรโมทแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเรานะครับในแอป TikTok นะครับ ก็ขั้นตอนไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เข้าไปที่แอป TikTok ได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปที่รูปตะกร้านะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ไปที่รูปตะกร้าแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า tiktokshop กดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาของบัญชีนะครับของเรานะครับใน tiktokshop นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลรายได้ของผมนะครับ ที่ผมได้วันนี้ก็คือ159 บาทนะครับ อันนี้ยังไม่ใช่ตังค์จริง ๆนะครับ ก็ต้องรอให้เขานะครับ สั่งซื้อแล้วก็รับสินค้าก่อนนะครับ เราจะถึงได้ค่าคอมนะครับ แล้วมาดูวิธีการเพิ่มกันก่อนเลยนะครับ ให้ทุกคนไปที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตลาดสินค้าเข้าไปได้เลย กดเข้าไป หลังจากนั้นให้ทุกคนเลือกเลยนะครับว่าเราจะใช้สินค้าตัวไหนนะครับ ในการเอานำมาโปรโมทนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นค่าคอมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ค่าคอมนะครับ เราอยากจะได้ค่าคอมเยอะนะครับ เราก็เพิ่มได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมจะเอามาเลื่อนๆดูก่อนนะครับ เราจะใช้ค่าคอมแบบเยอะๆนะครับ สมมติว่าผมใช้ตัวนี้แล้วกันสายชาร์จนะครับ 2 in 1 79 บาท ค่าคอมต้อง23 บาทนะครับ เมื่อเราเช็คแล้วเรียบร้อยแล้วกดเข้าไปดูเลยนะครับ ว่าเขา มีสต็อกของเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าเขามีสต็อกของอยู่ที่ 9,000 นะครับ สินค้ามีเยอะนะครับ แบบนี้ จำนวนรีวิวเยอะไหมเยอะนะครับเราก็เพิ่มได้เลย กดเพิ่มตรงนี้ ตรงนี้นะครับ กดเพิ่มไปเลย กดไปปึ้งนะครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็กดกลับไปที่หน้าแรกของเรา โอเคครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้สินค้าของเราก็ มาอยู่ที่ หน้าของ tiktokshop ของเราเพื่อที่จะทำการ ทำคลิปวิดีโอเพื่อทำการโปรโมทนะครับ สินค้าของเราเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นนะครับ เหมือนอย่างอันนี้นะครับ ที่ผม มีคำสั่งซื้อแล้วนะครับ 1 ชิ้นนะครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็แค่ทำคลิปแบบนี้นะครับ ที่ผมทำไว้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นโฆษณาต่างๆนะครับ เราต้องตัดต่อคลิปเองนะครับ อย่าไปเอาคลิปคนอื่นมานะครับ ทำเองทุกอย่างนะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายมากๆนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอน ก็ประมาณนี้ครับ ใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการสร้างรายได้ของแอป TikTok นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดี
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารแล้วก็แจ้งเตือนเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของช่องชัชวาลสไตล์ลงแล้วผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ